นิยายรักโรแมนติก กดไลค์ กดติดตามไว้ เป็นกำลังใจให้แอดมินวาด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากพวกเรา อย่าลืมว่าเรามีนัดกันตอนหนึ่งทุ่มตรงนะคะ บทที่ เก้า ตัวเลือกของกวิน ร่างน้อยลืมตาตื่นขึ้น พร้อมๆกับอาการเคล็ดขัดยอกไปทั่วกาย เธอรู้สึกจุกหน่วงที่ท้องน้อย จนใบหน้าต้องเบ้หนี นับวันความรักที่มีต่อกวินยิ่งลดน้อยถอยลง เมื่อคืนนี้เธอคิดว่าตัวเองจะตายเอาซะให้ได้ นายแพทย์กวินรับบทคนหื่น มีอะไรกับเธอโดยไม่สนใจแม้แต่น้อย มันเจ็บเหลือเกิน เพราะผู้ชายที่เคยแสนดีนั้น เขากลายเป็นคนใจร้ายจนเราเข็ดขยาด แค่น้ำตาลขยับตัว กระดูกทุกส่วนในร่างกายคล้ายกำลังจะหัก เนื้อตัวของเธอร้อนเผา มีไข้เหมือนในวันนั้นของเดือน กวินเป็นคนโรคจิต เขาเป็นไอซาดิส เป็นคนที่เธอนึกเกลียดเข้าไส้ในตอนนี้ อ้าว ตื่นแล้วเหรอ กวินกลับเข้ามาในห้องอีกรอบ ใบหน้าของเขายิ้มระรื่น อย่าว่าแต่เธอลุกไม่ขึ้นเลย เขาเองก็หนักหนาเอาการเช่นกัน แต่มันก็สนุกดีนะ อ่ะ อาหารของเธอ เขาสงสาร คิดว่าน้ำตาลน่าจะลุกไม่ไหว เพราะเมื่อคืนก็หนักหนาเอาการอยู่ แต่ช่วยไม่ได้ ไหนๆก็จะจากกันอยู่แล้ว กวินก็เลยจัดการให้คุ้มสักหน่อย มีกะเพราไก่ไข่ดาว หมูทอด แล้วก็แกงจืด กินได้สามมื้อ แล้วนี่ ยาแก้อักเสบกับลดไข้ คุณมันคนเลว กล้าด่าฉันงั้นเหรอ กล้าสิคะ ก็คุณเป็นคนเลวจริงๆ ปากดีนัก อยากโดนอีกงั้นเหรอ เอาเลยค่ะ ฆ่าฉันให้ตายเลยค่ะคุณกวิน อย่าท้าฉันนะน้ำตาล ฆ่าฉันทิ้งเหมือนหมูเหมือนหมา เหมือนที่คุณทำกับฉันเมื่อคืนนี้ไงล่ะคะ กวินได้ยินก็หัวเราะ เพราะเธอเปรียบตัวเองเป็นสัตว์ ไม่เอาดีกว่า อย่าเพิ่งรีบตายหน่อยเลย รอฉันเฉดหัวเธอทิ้งก่อนก็แล้วกัน น้ำตาลสะอึก น้ำคำของเขาช่างแสบสันเหลือเกิน จะใช้งานเธอให้หนัก ย้ำเธอให้เละ แล้วค่อยสาดทิ้งให้ไกลเหมือนน้ำเน่าเหม็น น้ำตาลได้เห็นธาตุแท้ของเขาแล้วในตอนนี้ ค่ะ เธอพลิกกายหนี ตลบผ้าห่มขึ้นมาคลุมร่างของตัวเองเอาไว้ เธอได้ยินเสียงเขาหัวเราะเยาะแล้ว แต่ก็ได้แต่เก็บซ่อนความโมโหเอาไว้ในใจ สักวันหนึ่งเธอ เธอจะหนีให้รอดจากผู้ชายคนนี้ ด้านกวินนั้นพอเห็นอีกฝ่ายพ่ายแพ้ให้ตัวเองเขาก็เอาแต่ฮัมเพลงเหมือนคนอารมณ์ดีช่วยไม่ได้เธออยากจะงัดข้อกับเขาทำไมกันล่ะน้ำตาลต้องตระหนักให้ได้สิว่าตัวเองเป็นใครแล้วกวินคนนี้เป็นใครกันเธอไม่สำเนียกบ้างหรอว่าเขาคือคนที่ฉุดเธอมาจากขุมนรก ชายหนุ่มไปเข้าห้องน้ำจากนั้นก็แต่งตัวหล่อเหลากวินมองคนที่นอนอยู่เธอเอาผ้าคลุมร่างของตัวเองเอาไว้ ฉันไม่อยู่ออกไปทำธุระข้างนอก เขาสั่งก่อนจะออกจากบ้านไป คล้อยหลังเขาแล้วน้ำตาลเปิดผ้าห่มออกเธอเกลียดจนไม่อยากจะเห็นหน้าเขาเธออยากเข้าห้องน้ำอาบน้ำแล้วหาเสื้อผ้าสวมในตอนนี้เธอมีไข้จึงทำให้รู้สึกไม่ค่อยสบายตัวเอาซะเลย แต่ก่อนเธอคงน้อยใจเขาจนแทบบ้าแต่ในตอนนี้น้ำตาลพบว่าตัวเองเข้มแข็งมาก เธออาบน้ำแล้วออกมากินข้าวกินยาไม่นึกขอบคุณเขาหรอกนะที่อุตส่าห์เตรียมข้าวเตรียมยามาให้เพราะเขาคือสาเหตุที่ทำให้เธออยู่ในสภาพนี้ และแล้วน้ำตาลก็ล้มตัวลงนอนต่อดวงตาของเธอแทบจะลืมไม่ขึ้นแล้วเธอเฝ้าบอกกับตัวเองว่าอีกไม่นานเรื่องแย่ทั้งหลายมันก็ต้องผ่านไป กวินวางสายจากนายแพทย์คชาหลังจากที่เพื่อนส่งสรุปภารกิจที่เขาฝากมันทำชายหนุ่มต้องลางานอีกหลายวันเพราะไปติดตามแม่ตัวดีที่หนีออกจากบ้าน ปีนี้กวินต้องเขียนเช็คให้เพื่อนสักสิบล้านเพราะเขาใช้งานไอ้คชาหนักมาก ปอร์เช่คันสวยจอดหน้าคณะที่ขวัญข้าวทำงานอยู่วันนี้เป็นวันเกิดของนายแพทย์ประสบดังนั้นขวัญข้าวจึงโทรมาชวนกวินไปทานข้าวที่บ้าน พี่มารับแล้วครับ เขาขึ้นไปบนห้องทำงานของหญิงสาว สวัสดีค่ะพี่กวิน ขวัญข้าวลุกขึ้นเธอยกมือไหว้เขาเธอเป็นผู้ดีทุกกระเบียดนิ้วเธอผายมือแล้วเชิญกวินนั่งที่โซฟาก่อน ยังไม่เสร็จงานหรอ เสร็จพอดีเลยค่ะ เขาหายไปตั้งแต่วันนั้นกวินไม่ทักหรือส่งข้อความมาหาจนกระทั่งวันนี้ขวัญข้าวต้องส่งข้อความไปตามเขาอีกรอบ ว่าแต่หายไปไหนมาหรอคะ ขวัญข้าวเองก็ชอบพอในตัวของกวินถ้าเกิดศึกษานิสัยใจคอกันมากกว่านี้และเขายังเป็นกวินเหมือนวันแรกที่ได้พบขวัญข้าวคิดว่าบางทีเขาอาจเป็นสามีในอนาคตก็เป็นได้ พี่มัวแต่วุ่นวุ่นนะ กวินโกหกอยู่กับผู้หญิงคนนี้แล้วเขารู้สึกเกรงใจด้วยขวัญข้าวมีความเป็นผู้ดีมากเหลือเกินการวางตัวของขวัญข้าวนั้นดูเป็นครูบาอาจารย์ที่น่าเคารพ ก็เป็นหมอนี่ใช่ไหมคะ งานก็คงจะเยอะ ขวัญข้าวไม่คิดถามให้วุ่นวายไปมากกว่านี้หรอก โดยว่าเธอกับเขาเราเพิ่งจะเดทกันไปแค่หนึ่งรอบ ยังไม่มีคำสัญญาระหว่างกันว่าจะพัฒนาไปเป็นคนรัก ครับ กวินยิ้ม งั้นก็ขอขวัญเก็บของสักครู่นะคะ พี่รอได้ครับ เขาตอบกลับอย่างสุภาพ กวินนั่งรอเธอ เขาสำรวจห้องเล็กๆของอาจารย์สาวไปด้วย บ้านนี้เด่นไปในเรื่องวิชาการ กวินเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่า ขวัญข้าวน่าจะได้ขึ้นเป็นคณบดีในสักวัน ส่วนในอนาคตก็คงดำรงตำแหน่งอธิการบดีมหาวิทยาลัย เหมือนกับนายแพทย์ประสบบิดาของเธอยังไงล่ะ เสร็จแล้วค่ะ ไปกันเถอะ ร่างสูงระหงเดินนำอีกฝ่ายออกไปก่อน ในระหว่างนั้นมีผ่านเหล่าอาจารย์ในคณะ หลายคนแอบมีคำถาม ไหนจะเหล่านักศึกษาอีก ก็อาจารย์ขวัญข้าวคนสวย มีผู้ชายมาหาถึงที่ทำงานนี่ กวินทำหน้าที่เป็นสุภาพบุรุษ เขาเดินไปเปิดประตูรถให้กับขวัญข้าว หญิงสาวยิ้มให้ จากนั้นก็แทรกตัวเข้าไปในรถ ก่อนที่เจ้าของปอร์เช่คันสวย จะก้าวไปประจำตำแหน่งคนขับ พี่ยังไม่ได้ซื้อของขวัญเลยครับ ขวัญช่วยพี่เลือกหน่อยได้ไหม อืม คุณพ่อท่านชอบเล่นกอล์ฟค่ะ เห็นบอกว่าอยากได้ไม้ใหม่อยู่พอดีเลย เป็นลูกสาวที่รู้ใจคุณพ่อมากเลยนะครับ ขวัญข้าวเหมือนจะสนิทกับบิดามารดามาก ไม่เหมือนกวินหรอก เขายิ่งโตก็ยิ่งออกห่างพวกท่านไปทุกทีนั่นล่ะ ห้าปีหลังมานี้ เขาไปคลุกอยู่กับน้ำตาลซะส่วนใหญ่ ไม่ใช่ว่าที่บ้านเขาไม่ดี แม่รักกวินมาก ส่วนพ่อแม้จะจิกกัดบ้าง แต่มันก็เป็นสีสัน กลับบ้านเขามีความสุข แต่การได้อยู่กับน้ำตาลนั้น มันก็มีความสุขเหมือนกัน และเหมือนจะมีความสุขมากกว่า มีความสุขมากกว่างั้นเหรอ มันเกิดคำถามขึ้นมาในหัวของกวินแล้ว นางบำเรออย่างน้ำตาล ให้ความสุขกับเขามากกว่าคนในครอบครัวอีกเหรอ แล้วถ้าวันหนึ่งเขาแต่งงานไป แล้วกวินเกิดไม่มีความสุขล่ะ เขายังต้องออกมามีบ้านเล็กอย่างน้ำตาลอีกหรือเปล่า แค่คิด กวินก็เริ่มนึกหวาดกลัวใจตัวเอง เขาไม่อยากเป็นผู้ชายที่นอกใจภรรยา เขาอยากให้เกียรติผู้หญิงที่เขาแต่งงานด้วย ก็เหมือนอย่างน้ำตาลว่านั่นแหละ เขาควรจะเป็นพ่อ เป็นสามีที่ดีของครอบครัวในอนาคต แต่ช่างเถอะ กวินเชื่อว่า เขาจะเจอผู้หญิงที่เขารัก และพร้อมจะอยู่กับเธอไปตลอดได้ ชายหนุ่มเชื่อในสายตา เขาเชื่อในหัวใจของตัวเอง ที่สนามหน้าบ้านของนายแพทย์ประสบ กำลังจัดงานรื่นเริงกันอยู่ แขกร่วมงานประมาณสิบคนเห็นจะได้ ล้วนแล้วแต่เป็นญาติพี่น้องกันทั้งนั้น กวินหอบเอาของขวัญชิ้นงามมาให้บิดาของขวัญข้าว ราคามันแสนแพง แต่กวินคิดว่าตัวเองจ่ายได้ เพราะท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ แม้จะไม่ได้เป็นดองกัน แต่ในอนาคตก็ย่อมมีเรื่องให้พึ่งพากันอีก ขอบใจมากเลยนะกวิน นี่รู้ได้ยังไงว่าอาชอบยี่ห้อนี้ น้องขวัญบอกผมครับ กลายเป็นว่าของขวัญชิ้นนั้นทำให้กวินกลายเป็นที่ถูกอกถูกใจของนายแพทย์ประสบเจ้าของวันเกิดมากเหลือเกิน คนทั้งหมดนั่งรับประทานอาหาร กวินรู้สึกผ่อนคลายกับครอบครัวนี้มากขึ้น เขาเอาแต่มองขวัญข้าว เธอทำหน้าที่ไปตักอาหารและนำมาบริการคนในโต๊ะ มีอะไรให้พี่ช่วยไหมครับ พี่กวินเป็นแขก ให้ขวัญดูแลแขกของบ้านก็แล้วกันนะคะ ยายขวัญก็เป็นแบบนี้ละค่ะ ชอบดูแลคนอื่น เป็นลูกรักของคุณพ่อ เป็นคุณหญิงสมรที่กล่าวขึ้น คุณแม่คะ ขวัญก็อยู่ที่นี่ด้วยนะ เฮ้อ ต่อไปพ่อก็คงจะเหงาแย่เลยเนาะ นายแพทย์ประสบถอนหายใจแล้วทำหน้าเครียด คุณพ่อเป็นอะไรหรือเปล่าคะ ลูกสาวสุดที่รักถามขึ้นอย่างเป็นห่วง ก็ต่อไปถ้าลูกสาวของพ่อแต่งงานแล้ว พ่อกับแม่ก็คงเหงา เพราะลูกสาวคนเดียวของบ้านต้องแต่งออกไปอยู่กับสามีนะสิ ได้ยินแบบนั้นขวัญข้าวก็เขินอาย เธอหันไปซุกอกผู้เป็นบิดาอย่างออดอ้อน จากนั้นไฮโซสาวก็กล่าวว่า ขวัญไม่มีวันทิ้งคุณพ่อกับคุณแม่ค่ะ เธอกล่าวเอาใจคนเป็นบิดา ให้มันจริงเถอะ คนเป็นแม่กล่าวขึ้นบ้าง ก่อนที่นางจะได้รับการออดอ้อนจากลูกสาวอีกครั้ง จริงนะคะแม่ กวินมองภาพนั้นด้วยความสบายใจ คุณหมอหนุ่มสังเกตความเป็นธรรมชาติของอีกฝ่ายเงียบๆ ขวัญข้าวเป็นตัวเลือกที่ดีไม่น้อย เธอดูรักและเอาใจใส่ครอบครัวเป็นอย่างดี ก็มันมีความเป็นไปได้สูงมาก ถ้าแต่งงานกันไปแล้ว ขวัญข้าวจะเป็นเมียที่ดี เธอจะทำให้เขามีความสุขได้ หรือบางที เธออาจจะทำให้เขามีความสุขมากกว่า นางบำเรออย่างน้ำตาลก็เป็นได้ จบมื้อค่ำ กวินขอตัวกลับก่อน ขวัญข้าวเดินมาส่งเขาที่รถ เธอยังคงวางตัวได้อย่างเหมาะสม กวินชื่นชอบความอ่อนโยนที่เธอมีต่อครอบครัว ทว่าเมื่อยามอีกฝ่ายรับบทเป็นอาจารย์นั้น มันก็มีความน่าเชื่อถือ เป็นที่เคารพ และแน่นอนว่า ผู้หญิงคนนี้สวยจนต้องมองเหลียวหลัง ถ้าน้ำตาลสวยแบบอยากทุ่มลงเตียงอยู่ตลอด ขวัญข้าวก็สวยสง่าเป็นนางพญาหงส์ หากว่าเทียบกันแล้ว สองคนนี้ช่างแตกต่างกันมากเหลือเกิน พี่กลับแล้วนะครับ ขับรถดีๆนะคะ เห็นว่าคุณป้าชอบทานอาหารอีสาน ขวัญก็เลยอยากจะทำอาหารอีสานไปฝากท่านสักหน่อยนะคะ ก็วันนี้กวินเพิ่งจะซื้อชุดไม้กอล์ฟราคาแพงลิ่วให้กับคุณพ่อ ดังนั้นขวัญข้าวก็อยากมีอะไรตอบแทนครอบครัวเขาบ้าง อีกอย่างเขามาที่บ้านของขวัญข้าวสองครั้งแล้ว มันจะดูน่าเกลียด หากว่าเธอไม่ไปที่บ้านของเขาบ้าง ได้สิครับ ไม่ใช่แค่แม่พี่ชอบนะ คุณพ่อพี่ก็ชอบเหมือนกัน แล้วพี่เองก็ชอบมากด้วย งั้นพี่กวินอยากทานอะไรคะ ได้หมดเลยครับ งั้นเสาร์หน้าเจอกันที่บ้านพี่กวินก็แล้วกันนะคะ ให้พี่มารับขวัญดีกว่านะ เขาขันอาสา ขวัญเข้าเป็นผู้หญิง เขาต้องให้เกียรติเอาไว้สิ อย่าเลยค่ะ เดี๋ยวขวัญไปเองดีกว่า ขวัญไม่เคยไปบ้านพี่นี่ มันอยู่ไกลนะครับ เดี๋ยวหลง พี่เป็นห่วง ถ้าอย่างนั้นก็ได้ค่ะ อาจารย์สาวรู้สึกว่าใบหน้าของตัวเองร้อนเผาขึ้นมา เพราะกวินขยับเข้ามาใกล้กันมาก จะทำอะไรคะ ขวัญข้าวถอยหนี หัวใจของเธอเต้นแรง มีเศษดอกไม้อยู่บนหัวของขวัญนะครับ มาเถอะ เดี๋ยวพี่ช่วยเอาออกให้ เขาหยิบมันออกจากนั้นก็ถอยหลัง พอเห็นว่าอีกฝ่ายมีท่าทีเขินอายแล้ว กวินก็ยิ่งพออกพอใจ ขอบคุณมากค่ะพี่กวิน พี่เต็มใจครับ เจอกันแค่สองครั้ง ขวัญข้าวเองก็เหมือนจะชอบเขาแล้วใช่หรือเปล่า ก็อย่างว่าขนาดนางบำเรอของเขา เจอกันไม่กี่ครั้ง น้ำตาลก็ยังยอมมาเป็นผู้หญิงของเขาเลย แต่ไม่สิ มันเทียบกันไม่ได้หรอก ก็น้ำตาลซื้อได้ด้วยเงิน ส่วนขวัญข้าวนั้นไม่ใช่
นิยายรักโรแมนติก กดไลค์ กดติดตามไว้ เป็นกำลังใจให้แอดมินวาด้วยนะคะ
อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากพวกเรา อย่าลืมว่าเรามีนัดกันตอนหนึ่งทุ่มตรงนะคะ